ตอนนี้นะคะห้าโมงเย็นอีกสามสิบเจ็ดนาทีก็เรียกได้ว่าถ้าคุณติดตามข่าวการเมืองก็มีความเคลื่อนไหวอีกเล็กๆน้อยๆนะคะยังไม่มีอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันสักเท่าไหร่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราจะได้รัฐบาลกันเมื่อไหร่และรัฐบาลจะประกอบด้วยใครบ้างอันนี้ก็คงจะต้องใช้เวลารอกันต่อไปนะคะส่วนเรื่องอื่นๆในสถานการณ์ของเอาว่าท้องถนนจะดูสำคัญสักกว่าเลยตอนนี้นะคะว่าตรงไหนรถติดบ้างหรือเปล่าเพราะเข้าไปดูนะคะคุณผู้ฟังก็เอามาจากสวพนะ ก็สัก ยี่สิบนาทีที่แล้วนะคะเขาบอกตั้งแต่ตอนห้าโมงเย็นแล้วล่ะกำลังจะห้าโมงเย็นว่ามีรถบรรทุกพลิกคว่ำที่ถนนพระรามสามมันก็เลยทำให้สาธุประดิษฐ์ถนนตกเนี่ยรถติดมากซึ่งพระรามสามเดิมมันก็ติดง่ายอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ไม่ใช่แค่เฉพาะตรงนั้นน่ะนะคะก็ อีกที่หนึ่งก็คือสักชั่วโมงที่ผ่านมาแต่ไม่แน่ใจว่าคลี่คลายไปได้ถึงไหนแล้วก็คือพระรามสี่ขาออกจะไปบ่อนไก่ติดไปถึงหัวลำโพงคุณผู้ฟังก็ต้องวางแผนการเดินทางให้ดีๆบางครั้งการใช้พวก แบบรถสาธารณะพวก บี ที เอส พวก เอ็ม อาร์ ที อ่ะมันช่วยเราได้มากจริงๆนะมันย่นระยะเวลาได้เยอะพอสมควรเลยอ่ะแล้วก็ มันก็ค่อนข้างกะเวลาได้แน่นอนถึงมันจะมาบ้างไม่มาบ้างในบางทีเพราะมันก็ต้องมีเสียมีขัดข้องบ้างแต่ถ้าเขาวิ่งเป็นปกติเนี่ยเราจะกะเวลาได้ค่อนข้างแม่นนะคะเพราะฉะนั้นไปไหนมาไหนระมัดระวังนิดนึงโดยเฉพาะหน้าฝนแบบนี้มันอาจจะมีความคลาดเคลื่อนแต่อย่างน้อยที่สุดนะคะ เราก็มีฝนวันนี้อาจจะมีน้อยๆบ้างในหลายพื้นที่ในแถบแถบแถบจังหวัดต่างๆกรุงเทพอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่ <coughs> ต่างกับญี่ปุ่นค่ะ เขาบอกว่าพายุไต้ฝุ่นหมายเลขเจ็ดเคลื่อนตัวใกล้หมู่เกาะ โอกาซาวาระนะก็คือเอาเป็นว่าญี่ปุ่นถ้าใครไปเที่ยวก็ติดตามข่าวด้วยก็แล้วกันนะคะรวมไปถึงพายุโซนร้อนขนุน ก็มีแนวโน้มจะขึ้นฝั่งบริเวณคาบสมุทรเกาหลี อ่าคาบสมุทรเกาหลีในวันนี้ ก็อ่ะ แต่ว่ามันอ่อนกำลังลงไม่มีผลกระทบประเทศไทยใครจะเดินทางไปแถบนั้นดูแลตัวเองให้ดีๆเช็คข่าวสารนะคะเกาหลีเองก็มีเรื่องของคดีต่างๆที่เขาก็ให้เราเฝ้าระวังด้วยดูแลตัวเองมากๆค่ะเห็นน้องเพียวและน่าจะเตรียมตัวสำหรับแฉโต๊ะหกส่วนอ้อมลาไปก่อนพรุ่งนี้เจอกันเหมือนเดิมรักษาสุขภาพนะคะคุณผู้ฟังสวัสดีค่ะ
E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ